ครับสวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลลำเพลิน Official ครับ ขณะนี้เวลา 12นาฬิกา14นาฬิกา30นาทีครับ 14นาฬิกา30นาทีอยู่ที่หน้าที่ว่าการอำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่นครับ กำลังเล็งตังครับ ตอนนี้ก็พอเต็งกำลังตั้งซันล่อนะครับ พอติงตั้งซันล่อเสร็จบอลก็จะเสาเลยนะครับด้านฝั่งนั้นนะครับ เพราะว่าเริ่มซันล่อฝั่งนี้ก็เริ่มตั้งแล้วครับ แบ่งกันเฮ็ดนะครับ สุดยอดครับไว14นาฬิกา30นาทีนะครับ เวลานี้ครับ ทีมงานเฮาเหรียญอยู่ ที่ว่าการอำเภอเขื่อนที่ว่าการอำเภออุบลรัตน์นะครับ จังหวัดขอนแก่นเดินทางมากครับกำลังใจทีมงาน เดี๋ยวรับชมกันแน่นอนครับ ครับหายางซื้อของ ซื้อแนวอยู่แนวกินครับ พาลูกพาหลานมาเล่นของเล่นก่อนจะมาชมสาวน้อยเพชรบ้านแพงต่อครับ แดดค่อนข้างจะร้อนนะครับ เยี่ยม ความคิดดี
ตัดออก
บอ
ตัดออก
บอ
ลงมาได้ดิ
ฮะ เอา
ฮะ
บ่ไออันนี้ได้บ่ยากดอกบ่เป็นหยังถ้าติดก็บ่เป็นหยังอ้ายยอมรับ
มันติดเด้ตัดออก
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังว่าแต่ได้ยินคำด่าหลุดปากออกมาคำนี้
อีหลีใหญ่มันติด บ่คุ้ม
บ่เป็นหยังอ้ายรับได้
มันสีนั่นใส่มาแต่ห้องบ้านเนี่ยก็ ถ้าได้ลูกรถใจตัวอันนี้ย่างเตะสักๆ
ถึกแล้วเอาจริงไกล นี่แหละอันตรายคมที่สุดแล้ว
เรื่องอะไรล่ะ เรื่องไหนอ่ะ
พูดแล้วก็ถึง
เอาห่อใส่ถุงมือเลยบ่
บ่เป็นคือ แม่ให้บอลยืมแหน่มือหนึ่ง ให้บอลยืมแหน่มือหนึ่ง ฮะ บอลนี่ใส่ขับรถ ทั้งชุดเลย ไปลงเซเว่นเนาะ เพิ่นสิว่าจั่งใดนะ เพิ่นสิว่าผีบ้าบ่ เพิ่นบ่ว่าคนดีเด้เนาะ <laughs> ร้านค้าร้านขายเยอะแยะครับพี่น้อง เสื้อผ้าเสื้อแพรมีเต็มเลยครับ มื้อเช้าบอลกะจัดไปแล้วครับ กางเกงขายาวสองตัวครับ มาฮอดกับกางเกงตัวนี้ก็แตกดูกเลย <laughs> เอาไว้ใส่เฮ็ดงานครับ ตอนนี้ชุดเสื้อผ้าใส่เที่ยวใส่หยังตอนนี้กลายเป็นเสื้อผ้าชุดทำงานไปเบิดแล้วนะครับ บ่ค่อยได้เที่ยวครับพี่น้อง พอจบปิดฤดูกาลกะไปทำงานอยู่บ้านบอส ปีนี้น่าจะได้กลับบ้านแน่ครับ จักอาทิตย์จักเดือน จั่งค่อยจะกลับมาลุยงานต่อครับ ถ้ามีงานนะครับ ถ้าบ่มีก็น่าจะพักยาวๆเลยครับ 3 เดือน แต่ก็ยังลุ้นอยู่ครับว่าฤดูกาลหน้าสิจั่งใดนะครับ ยังบ่ทันรู้อนาคตนะครับพี่น้อง ว่าฤดูกาลหน้าสิได้ไปต่อหรือพอส่ำนี้ ต้องรอลุ้นกันครับ อีกรอบนึง อยู่กับการตัดสินใจ ทั้งของบอสแล้วก็ของบอลเองนี่แหละครับ ก็บ่มีหยังแน่นอนเนาะพี่น้อง ตอนนี้พ่อติงก็ขึ้นแล้วนะครับด้านซันล่อนะครับเดี๋ยวบอลจะเอารถพ่อติงเขามาตั้งก่อนครับฝ่าวเดินฝ่าว มือได้ว่าสิอาบน้ำแต่เว้นก็บ่ได้อาบ แป้งเฮ็ดหยังแป้ง ทำไร ถ่ายได้กี่คลิปแล้ว ฮะ ไม่มีอินเทอร์เน็ตบ่ ไม่มีเน็ตบ่ เออแข็งแรงเลยพ่อเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวอย่าเฝ้า คุยกันก่อนแป๊บนึงมีแนวสิคุยนำอยู่
<laughs>
เออมีแนวสิคุยนำอยู่ถ่าก่อนแป๊บนึง
โอ้
<laughs> บ่โดนครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ขึ้นตัวดันตัวเวทีแล้วนะครับกำลังปูแป้นด้านบนนะครับก็จะไล่มาหากันเรื่อยๆครับ อีกพักเดียวครับ ประมาณ4 โมง 5 โมงครับตัวเวทีเขาน่าจะเสร็จนะครับ แน่มาแล้ว แป้งเสือมาแล้วแป้ง สาดมาแล้ว พอดีครบเวลาพอดีนะครับพี่น้อง ก็เดี๋ยวบอลจะลุยตั้งเราถ้าเซตไว้นะครับเดี๋ยวบอลก็จะพยายามมาถ่ายให้พี่น้องรับชมเรื่อยๆครับ เพราะว่าแอดมินน้องแป้งน้องก็ยังเว้าบ่ทันเก่งนะครับบ่มีคนพาบ่มีคนซอย จับจองพื้นที่แล้วครับเสื้อพื้นแรกนี่ เสื้อพื้นแรกกลางแล้วนะครับยังเหลืออีก3พื้นครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวครับ
เห็นว่า
มันติดฟอหนาด้วยครับ
ฮะ
ติดฟอหนาครับ
ตีโพธิ์มาทางงานมี
มันจะมีฟอหน้ายาวออกไปอีกแม่นครับ ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้บอลก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับ เอาไว้พอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับ